สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายดวงนะคะ คลิปนี้เป็นแบบ timeless นะคะว่า สิบห้า วันต่อจากนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนจะเกิดเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ในการทำนายนะคะจะทำนายเพื่อเป็นไกด์ไลน์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวคุณนะ รวมไปถึงเพื่อเป็นการเตือนแนะนำนะเฝ้าระวังให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนด้วยนะคะ รวมไปถึงทุกๆท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะคะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ขอบารมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้โปรดชี้แนะแนวทาง ให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนด้วยนะคะ มาดูพลังงานใบแรกของคุณกันเลยนะ ห้าถ้วยนะคะอืม สี่ดาบ นะ ไม่เป็นไรนะคะ King of Wands นะคะ ราชาถือไม้เท้า หนึ่งถ้วยนะคะ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ สี่ ไม้เท้านะคะ ว้าว นะ จบสวยนะคะสำหรับพลังงานของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ก่อนหน้านี้หรือว่าณปัจจุบันนี้นะ ตัวคุณ มีความโศกเศร้าเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างที่มันได้สูญหาย บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันได้จบล้มพังไปแล้วเนี่ย ตัวคุณยังไม่สามารถ move on ได้นะ คุณยังเสียใจแล้วก็จมปลักอยู่กับอดีตนะคะ คุณได้แต่เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่เรื่องราวร้ายๆนี้มันถึงจะผ่านพ้นไปสักทีหนึ่งนะคะ และด้วยความที่ตัวคุณนะมีสติปัญญาที่มากพอนะ เป็นคนที่รู้ว่าอะไรควรคิดอะไรไม่ควรคิดนะ ในช่วงเวลานี้คุณจึงสามารถที่จะผงาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ การปรับตัวเองให้มีความกระฉับกระเฉงขึ้นมานะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะดูเสื่องซึมเหงาๆนะคะ แต่นั่นอาจจะหมายถึงการที่คุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการวางแผนการอุดรอยรั่ว ที่อาจจะเคยทำให้คุณไม่สมหวังในชีวิตนะ คุณมีการที่จะได้เป็นคนใหม่มีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้น อาจจะหมายถึงความรักใหม่งานใหม่ความรับผิดชอบใหม่ๆนะคะ และนอกจากนั้นนะ ตัวคุณยังมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะ เพราะว่ามีไพ่สีไม้เท้าเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าคุณอาจจะได้ลงหลักปักฐานกับใครสักคนหนึ่ง หรืออาจจะมีการเปิดกิจการเปิดบริษัทการร่วมหุ้นร่วมทุนที่จะนำความสำเร็จมาให้กับคุณเป็นบันไดขั้นแรกที่เรียกว่าสวยงามมากๆนะคะ อืมนะชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ เมื่อวานเราอาจจะผิดหวังแต่วันนี้นะ เราก็อาจจะเจอเรื่องราวดีๆก็ได้นะคะ อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ปล่อยมันไปนะ ให้มันเป็นเพียงแค่บทเรียนนะคะ อืม ไพ่นางฟ้ามาแนะนำดีมากว่าอะไรที่เคยสูญเสียอะไรที่เคยพังเคยจบ อย่าไปกังวลมันนะคะ ขอเพียงแค่คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะ ทุกๆอย่างอยู่ในกำมือของคุณนะคะ อยู่ที่ หนึ่งสมองสองมือของคุณนะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ว่าคุณสามารถที่จะทำได้ แล้วก็มุ่งมั่นทำต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งไม่ต้องกังวลสิ่งใดๆทั้งนั้นนะคะ ไม่มีอะไรที่จะมา กีดกั้นขวางกั้นชาวลัคนาราศีเมถุนได้นะคะ ทีนี้มาดูไพ่แนะนำกันบ้างนะ อะไรที่มันเคยยุ่งเหยิง อะไรที่มันเคยไม่ได้ดั่งใจ ขอให้คุณตัดมันทิ้งไปนะ เป็นเพียงอดีตเท่านั้นนะคะ เป็นได้แค่บทเรียนมีค่ากับคุณ เพียงแค่สิ่งที่คุณจะต้องไม่ไปทำผิดซ้ำซากนะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่เจ๋งมาก เก่งมาก เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ และในช่วงเวลานี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณข้องหมองใจอะไรนะ ขอให้คุณเลือกใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เขาจะเป็นเพื่อนแท้ใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเขาจะไม่หักหลังไม่ทำร้ายคุณเนี่ย แล้วพูดคุยกับเขาเป็นลักษณะของการระบายปรึกษาหารือนะ ก็จะทำให้ตัวคุณมีความสบายอกสบายใจมากขึ้น หรืออาจจะเป็นการ หาใครสักคนมาช่วยทำงานที่คุณรู้ว่าเขาจริงใจกับคุณนะคะ และบางครั้งนะ การช่วยเหลือการให้ความเมตตากับใครบางคนนะ เราก็ต้องเลือกให้ดีๆด้วยนะคะว่า ใครที่เราช่วยเหลือเขาไปแล้ว เขาจะไม่กลับมาทำร้ายเราในวันข้างหน้า แต่แน่นอนนะคะ การที่ เราได้ให้สิ่งดีๆตอบแทนกลับไป ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับมานะแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใจร้ายหรือว่าทำร้ายคนอื่นๆนะคะ เพื่อเป็นการแก้แค้นอะไรแบบนี้ไม่แนะนำนะคะ อย่างน้อยเรามอบสิ่งที่ดีมอบความจริงใจให้กับเขา ตรงนี้ก็จะเป็นแต้มบุญเป็นพลังบุญเป็นบารมีให้กับตัวคุณเองจะได้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปอีกนะคะ ใครที่ไม่ดีกับเรา ใครที่เคยใจร้ายกับเขาปล่อยเข้าไปนะคะ เพราะเราเชื่อว่า สิ่งใดที่ใครทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีนะ ยังไงเขาก็ต้องได้รับผลในสิ่งที่เขากระทำเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนเข้ามาในชีวิต เราก็ย่อมที่จะให้สิ่งดีๆออกไปเช่นกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า คอนเทนต์หน้า สวัสดีค่ะ